อ่าสบายดีเบิดทุกคนเนาะในมื้อนี้เฮาก็ได้พาทีมงานสายใต้มาหลิ้นแก้งบ้านเฮาเพื่อจะไปกินปูกินปลาอยู่เกาะอยู่ดอน
ปลาที่หาได้เนาะ
ดู
โอ้
เดี๋ยวว่ามาว่ากูหาได้อ้ายเขา
เต็มคารา
ไอ้สายหา
คอยหมดกับมืออะไรเนี่ยอะไรไอ้ทราบประมงเก่าแต่สิไปจาก
เนาะ
ตะกี้จะมุดจับหยังอยู่ทะเล
โอ้ยปูอลาสก้าอะไรนี่
เอาปลาแซลมอนนี่
ปลาแซลมอนนั่นพอดีที่มันกระโดดขึ้นมาใส่ขอโดด
โอ้ผู้ดี
ทราบประมงของแท้
แต่ข้าจะเป็นทหารเนี่ย
อืมบ่อยากให้ว่าตัวนั้น
ต้องเมาก่อนเนาะจังหวะนะ
ข้าไป
คนทีมงานเนาะ
ตอนนี้ทีมงานอ้ายน้องเฮาเพิ่นก็ได้ปิ้งปลากิน ซึ่งคนที่ปิ้งปลาให้เฮากินก็คือ เสี่ยบอนตลาดมืดนั่นเอง เสี่ยตู่ก็จนว่านอนท่ากินปิ้งปลา ตอนนี้ปลาของเฮาก็เริ่มใกล้สิสุกแล้วเหลืองงามอีหลีเป็นตาแซ่บเลย เสี่ยบอนว่าสุดยอดบ้านเจ้า เสี่ยพีคาแคเพิ่นก็ยืนท่ากินปิ้งปลาอย่างเดียวนะ เพิ่นก็คิดอยู่ว่าปลายามใดเด้น้อสิสุก ทีมงานอ้ายน้องเฮามามื้อนี้ก็ประมาณหกเจ็ดคน เสี่ยตู่ก็จนว่าถือจอกน้ำย่างเลาะอยู่ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสี่โมงแล้ว แดดบดเฮาก็ได้ย้ายออกมาอยู่ที่หาดทราย ปิ้งปลานั่งกินกับทีมงานอ้ายน้องหลายๆคนแซ่บๆเลยมื้อนี้แล้วก็อ้ายน้องเฮาเพิ่นก็ได้พากันไปหว่านแหสอนกุ้งสอนปูสอนปลาเพื่อจะเอาขึ้นมาปิ้งกิน
นี่ไอ้ชายเป็นพ่อครัวบ่นี่
เสียบจำเป็น
เชฟจะเป็น
ไม่ทำเอาเกลือไม่ใช่อย่างนี้
ซึ่งตอนนี้ทีมงานอ้ายน้องเฮาเพิ่นก็ได้พากันออกไปหลิ้นน้ำอยู่นอก พากันปีน พากันโหลดลงน้ำหลิ้นอย่างม่วนซื่น ตอนนี้ก็ได้พากันย่างเข้ามาแล้ว ถือของสอนกับแหไปก็เลยบ่ได้เอาไปหว่านบ่ได้เอาไปสอนหยังซ้ำ ญ้อนอ้ายน้องพากันหลิ้นม่วนหลายก็เลยถิ้มแหถิ้มของสอนก็เลยบ่ได้เฮ็ดหยัง สุดท้ายก็ได้ถือเข้ามาคืนคือเก่า หลังจากทีมงานอ้ายน้องเฮาได้พากันขึ้นมาจากน้ำแล้ว ก็ได้พากันซอกหาแนวกิน เพราะเบิ่งแต่ละคนก็คือสิพากันเริ่มหิวข้าวแรงแล้ว คลิปนี้ก็สิมีเพียงเท่านี้เนาะพาทุกคนมาเบิ่งมาชมบรรยากาศบ้านเฮา นี่คืออยู่ที่บ้านหนองหอยเมืองชนะสมบูรณ์ แขวงจำปาสัก